ได้เวลาในช่วงของแบบนี้บิวทำได้
เห็นอยู่ เห็นชุดอยู่ แต่งใหญ่ใส่เต็มไปที่ไหนมา
ได้อยู่เบาไม่ได้ พาคุณผู้ชมเนี่ยนะไปที่เขาใหญ่ไปสวนองุ่น ว่าแต่จะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนไปดู
ไหน ไหนอะ
หาอะไรอะ
องุ่น
ไม่มี แบบนี้บิวทำได้วันนี้เนี่ยนะคะ เรามาอยู่กันที่เขาใหญ่ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ อยู่กลางหุบเขานะ แล้วก็รายล้อมเต็มไปด้วยต้นองุ่น ว่าแต่วันนี้บิวมาทำอะไร ตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ที่ไร่องุ่น PB Valley Khao Yai มีพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ สองข้างทางเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว มีองุ่นหลากหลายสายพันธุ์รวมอยู่ที่นี่
แต่วันนี้คือยังเก็บน้องไม่ได้ เพราะว่า
พร้อมเก็บเกี่ยว
ยังไม่พร้อมเก็บเกี่ยว ยังไม่โตเต็มที่ ด้วยความที่เขามาจากนอกมาจากออสเตรเลีย ชื่อสายพันธุ์เขาก็เลยจะมีความแบบฝรั่ง
มารูซิเลสนั่นเอง
มารูซิสเลสแรกเริ่มคือเขาจะไม่ได้เป็นสีม่วงแบบนี้ก่อน
ใช่
เขาจะมาแบบ
องุ่น
เขียว
มันจะมาจะเขียวก่อน
มาถึงไร่แล้วไม่ได้ชิมสดๆ ก็เหมือนมาไม่ถึง รสชาติจะเป็นอย่างไรเนอะ
นี่นะคะ อืมไม่ต้องล้างอะไรเลย อมเปรี้ยว
ใช่
อมหวาน
แต่บางท่านชอบนะคะ
เออบางคนจะชอบกินรสชาติแบบนี้ ถ้าสุกจริง ๆ แล้วเนี่ยก็คือหวานเจี๊ยบเลย
ลูกแรกยังไม่หนำใจ มีขอชิมต่ออีกสักลูก
อืม อืม จะบอกว่าลูกที่สอง
กรอบ
หวาน
เลย
กรอบใช่ไหม
ลูกที่สองต้องเลือกลูกที่เล็กลง
นึกว่าแบบเลือกลูกที่แบบว่าใหญ่ๆแล้วจะยิ่งหวาน
ยิ่งเล็กยิ่งเล็กยิ่งแจ๋ว
เดินชิมองุ่นจนจะหมดไร่แล้วมั้งเนี่ย ไปออกแรงช่วยสาวๆในไร่กันบ้างดีกว่า
ต้นองุ่นเนี่ยสูงมากไม่ได้ ปีนไม่ถึง ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อายุเท่าไหร่ละคะปีนี้
จะหกสิบปีหน้านี้ค่ะ
โอ้ยจะหกสิบแต่ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ยอยากทำตามอยากให้พี่จันช่วยสอนได้ไหมคะ ว่าเนี่ยจุดเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรผูกลวดไม่ให้ต้นองุ่นแบบว่าเขาแบบว่าแตกกิ่งก้านสาขาอะไรออกไป แค่นี้เองอ่ะสรุปไม่ได้ทำเองเลย
องุ่นในไร่นอกจากจะกินสดๆได้แล้ว ที่นี่ยังมีโรงงานผลิตไวน์บ่มไวน์ในถังสเตนเลสและก็ถังไม้โอ๊กขนาดใหญ่อีกด้วย
ต้องบ่มนานแค่ไหนคะกว่าจะมาเป็นไวน์ได้เนี่ย
เริ่มต้นสิบแปดเดือน
ถ้าอากาศร้อนนี่ไวน์เสียเลยไหมคะ
เปอร์เซ็นต์สูงมากเลย
อ๋อ
ใช่อาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำส้มสายชูไปเลย
ว่าตายแล้ว
เดินเที่ยวชมไร่มาทั้งวัน ถึงเวลาพักกินของอร่อยๆ เมนูวันนี้ขอนำเสนอเป็น เมี่ยงใบองุ่นสูตรโบราณ ซี่โครงหมูรมควัน ไก่แอฟริกัน และพิซซ่าหน้า พี บี Special คือดีสุดๆ หายเหนื่อยไปเลยแบบนี้
ใครที่เกิดว่าอยากจะพาครอบครัวมานะคะได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งความรู้ก็มากันได้
ใช่ค่ะครบจบที่เดียว
บรรยากาศดี ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเพราะว่าอยู่ในห้องแอร์
นะ <laughs> วันนี้นะคะแบบนี้บิวทำได้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะมาค่ะชนค่ะ แล้วพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะ